มีคนเคยถามพระพุทธเจ้าว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ พระองค์ตรัสสั้นๆ แต่ลึกมากว่า หนึ่ง เป็นผู้ให้ทาน ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา เพราะผู้ให้คือผู้ไม่ตระหนี่ สอง มีเมตตา ไม่คิดร้าย ไม่อิจฉา เมตตาทำให้ใจเราสว่าง และทำให้คนอยากเข้าใกล้ สาม พูดดี พูดจริง พูดไพเราะ และพูดด้วยใจปรารถนาดี วาจาดี สร้างมิตรทั้งในโลกมนุษย์และโลกทิพย์ สี่ รักษาศีล คนมีศีลเป็นคนที่ใครก็วางใจได้ และเป็นผู้ที่เทวดาย่อมคุ้มครอง ห้า กตัญญู รู้คุณพ่อแม่ และผู้มีพระคุณ คนกตัญญูเป็นคนที่โลกทั้งสามสรรเสริญ ทำสิ่งเหล่านี้ทีละน้อย แต่ทำทุกวัน ไม่ต้องพยายามให้ใครรัก ความดีจะดึงดูดความรักเอง